ปิงมา อ่านิ่งๆนิ่งๆแป๊บนึง อ่าพิงอ่าแอปเปิ้ล มือ นี่ มือนั่นมา นิ่งๆ สี่สิบห้าจุด สี่ อ่านิ่งๆนะ เก่งมากเดี๋ยวนี้ให้ทำอะไรทำได้หมดนะเอา ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงปึ๊บ เอ ติดก้นนะติดก้นนะ อ่านี่อ่ะอ่ะพิงอ่ะ
ดูไฟตาจัง ไปแบบนี้
มือก็จะเอา ตาก็จะกิน อ่าแม่ห้วยออกเลย